สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ คันนี้ Toyota soluna vios ปี สองพันสี่ หนึ่งจุดห้า ตัว J นะครับ ลองชมลองเช็คนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้สีตีว่ามีริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ ลองชมลองเช็คถูกใจเน้นหาไว้ใช้งานนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สำหรับคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานให้นะครับ ก็มีริ้วรอยนะครับ ตีว่าราคานี้เลยครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมาะสำหรับสมาชิกที่เน้นหารถไว้ใช้งานนะครับ โทรเจรจาสอบถามต่อรองราคานะครับ คันนี้เพิ่งปิดไฟแนนซ์มานะครับ ต้องรอเล่ม สิบห้า วันนะครับ ย้ำต้องรอเล่ม สิบห้า วันนะครับ รับประกันการโอนทุกกรณีนะครับ ถ้าโอนไม่ได้ยินดีซื้อคืนนะครับ รับประกันว่าโอนและใช้งานได้ถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ แค่รอเล่มเท่านั้นนะครับ ใครสนใจโทรเจรจาสอบถามต่อรองราคานะครับ รถอยู่ที่รังสิตคลองหนึ่งนะครับ สมาชิกที่สนใจไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ช่วงล่างเกียร์เครื่องยนต์ระบบไฟระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ สีตีว่ามีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบสนใจเหมาะสำหรับใครที่กำลังเล็งหารถไว้ใช้งานนะครับ ราคาไม่ถึงแสน คันนี้เปิดให้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองพูดคุยนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับคันนี้กระจกขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานนะครับ ระบบไฟฟ้านะครับ หนึ่งจุดห้า ตัว J ไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ สมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ สนใจโทรเจรจาครับ สามารถจัดส่งให้ถึงหน้าบ้านนะครับ รับประกันว่ารถไม่หายนะครับ ขอย้ำนะครับ รถคันนี้ใช้งานได้ปกติทุกอย่างถูกต้องกฎหมายโอนได้นะครับ แค่ตอนนี้ไปปิดเล่มจากไฟแนนซ์นะครับ รอเล่มไฟแนนซ์นะครับถ้าโอนไม่ได้นะครับ เรายินดีซื้อคืนแน่นอนนะครับ คันนี้รับประกันว่าโอนได้แน่นอน เอาไปใช้งานได้เลยครับ เที่ยวปีใหม่นี้ได้เลย สภาพสมบูรณ์ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ สีมีริ้วรอย มีด้านชนหลังที่บุบเข้าไป แล้วก็รอบๆก็มีริ้วรอยนะครับ เน้นว่าเอาไปใช้งานในราคา แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครรับได้ ใครสนใจ โทรเจรจาไปดูรถตรวจสอบสภาพนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ นี่นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานนะครับ ถ้าใครถูกจาต้องใจนะครับ ตอบโจทย์นะครับ โทรเจรจาได้เลยครับ นี่ครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รับประกันไม่ใช่รถพลิกคว่ำไม่ใช่รถผิดกฎหมายนะครับ แค่รอเล่มนะครับ ไปซื้อมาแล้วไปปิดไฟแนนซ์ครับ รอเล่มจากไฟแนนซ์เท่านั้น หน้าเดิมหลังเดิมเนียนๆครับ ลองชมลองเช็ค โทรกดคลิกลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับ ขอรูปเพิ่มเติมได้เลย สวยสมบูรณ์นะครับ รับประกันว่าถูกต้องกฎหมายทุกอย่างครับ ใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ครับ นี่นะครับ ลองชมลองเช็ค เน้นโทรเจรจาสอบถามก็ได้นะครับชัดๆนะครับ โทรเจรจาสอบถาม รอเล่ม สิบห้า วัน ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ ผมการันตี confirm ครับ ถ้าใช้แล้วโอนไม่ได้นะครับ ยินดีซื้อคืน แถมเงินค่าตกใจให้ด้วยนะครับ คันนี้ติดประกันชั้นสามนะครับ ถึงปีหน้านะครับ ลองอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ สวยสมบูรณ์เนียนๆ เอาไปใช้งานนะครับ ราคานี้ แปดหมื่นเก้าพัน